สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิป คู่มือการทำงานแล้วก็ ของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ทดสอบ สภาพของกล้องตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสภาพโดยรวม นะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ กล้องจะใช้เซเลเนียมในการวัดแสงนะครับ จะมีแต่โหมด auto เท่านั้นเลยนะครับ ก็เลือก ISO ให้ตรงกับฟิล์มที่ใช้นะครับ ก็จะเลื่อนได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะเลื่อนที่ 400 เปิดตรงนี้ออกมานะครับ ใส่ถ่านแนะนำว่าเป็นถ่านชาร์จนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ boost แฟลชได้เร็วมากนะครับ ก็ใส่เข้าไป ตามขั้วนะครับ แล้วก็ปิด ทีนี้ ลำดับต่อมาของกล้องตัวนี้ก็คือต้องใส่ฟิล์ม นะครับ ไม่ใส่ฟิล์มจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็กดตรงนี้ลงมานะครับ วางฟิล์มลงไป จะใส่ฟิล์มง่ายมากครับ นี่ก็ดันให้เข้าล็อกนะครับ พอมันเข้าล็อกแล้วมันก็จะสุด วางฟิล์มไว้ฝั่งนี้นะครับ แค่นี้ เสร็จแล้วหมุน นะครับ แตะไว้นิดนึงหมุน ตัวเหล็กอ่ะมันจะเกี่ยวฟิล์มไปเอง นะครับ แค่นี้พอละ นะครับแล้วก็ลำดับต่อมาก็ปิด กล้องมันจะเป็นแบบไขลานนะครับแล้วเราก็กดถ่ายอย่างเดียวนะครับ ต่อมาแล้วก็จัดการหมุนเนี่ยครับหมุนตาม ลูกศรเนี่ยนะครับ มันก็จะหมุนไปได้เรื่อยๆ หมุนจนมันตึงมือครับก็คือลานมันเต็มละ นะครับ ลานมันเต็มละ นับฟิล์มก็จะ ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ตัว S นะครับเสร็จแล้วก็เราใช้ฟิล์ม400ก็ตั้ง400 200อะไรก็ตั้งไปนะครับ ลำดับต่อมาก็ไม่มีอะไรมากเลยครับที่เหลือเนี่ยพอมันตึง แล้วเนี่ยครับที่เหลือเราแค่กดถ่าย เห็นไหมฟิล์มก็จะเลื่อนเองครับ นะครับ นะ ประมาณเลข1ขึ้นนะครับ ถึงจะจริงจังได้ เนี่ยครับมาละ ก็คือหลังจากนี้คือติดแน่นอนนะครับไม่ใช่หัวฟิล์มนะครับ เราก็กดถ่ายไปเรื่อยเลย นะครับ ถ้าแสงน้อยเราก็กดตรงนี้ลงนะครับ เสร็จแล้วก็ดูที่ไฟนะครับเนี่ยเห็นไหมครับถ้าใช้ถ่านชาร์จอะ ไฟติดก็คือแฟลชพร้อมทำงานแล้วมันจะ boost เร็วมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถ่ายได้เลย เห็นไหมทีนี้ก็เห็นไหมจะ boost เร็วมาก นะครับ นี้ก็ปิดแฟลชถ่ายปกติก็ได้และอีกโหมดหนึ่งก็คือเราสามารถ self time ได้นะครับ ตัวนี้เลนส์ 2.8 เลยนะครับ เราเลื่อนมาสุดตรงนี้นะครับแล้วเราก็กด แล้วก็ไปนั่งกับเพื่อนนะครับ ก็คือเป็นการ self time นะครับ เนี่ยครับ เราก็กดถ่ายไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเนี่ย นะครับลานมันเสียงแบบเหมือนจะอ่อนละเราก็ มาหมุนเพิ่มให้เขานะครับก็คือหมุนไปจนมันตึงมือแล้วก็ใช้ถ่ายต่อ หมุนครั้งหนึ่งก็ถ่ายประมาณเนี่ยครับลองดูตัวเลขครับ ประมาณ10กว่าภาพนะครับตัวเนี้ยตีไปสัก10ภาพก็หมุนแล้วกันนะครับเพื่อความแบบชัวร์ๆเลยเนาะ พอเราถ่ายไปเรื่อยมันจะสุดนะครับแล้วมันก็ เราต้องเอาฟิล์มออกมานะครับไปส่งล้างสแกนประมาณ72ภาพนะครับวิธีการ คือมันจะกดแล้วมันจะไม่ลานมันจะไม่เลื่อนแล้วครับคือมันตันนะครับ วิธีการเอาฟิล์มออกก็คือ หมุน ตัวสีส้มเนี่ยครับ มาที่ตรง ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงไป นะครับใช้มือกดไว้นะครับ พูดผิดนะครับ ก็คือเอาสีส้มมาตรงกับขีดสีแดงนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปเพื่อปลดล็อกฟิล์มนะครับแล้วตัวนี้มันจะค้างอยู่นะครับ แล้วเราก็กอฟิล์มกลับนะครับ สังเกตว่าจะได้ยินเสียงฟิล์มหมุนกลับนะครับกอจนมันลื่นนะครับ จนมันลื่นดีๆแล้วครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับจนแน่ใจอ่ะแล้วค่อยเอาออกนะครับอันนี้ผมจะใช้ฟิล์มต่อเอาเข้ากักหมดละ ไม่เป็นไร ครับแล้วก็เอาเปิดฝาหลังแล้วก็นี้ออกส่งล้างสแกนนะครับ ก็ จบการทำงานแบบ ง่ายๆนะครับของกล้องตัวนี้นะครับใช้งานไม่ยากแล้วก็ ทีนี้พอเรากดปุ๊บ มันไม่มีฟิล์มข้างใน ลานมันก็จะฟรีครับ จบเรียบร้อย นะครับทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะก็อะไรก็ นะครับต้องรอใส่ฟิล์มม้วนใหม่นะครับผมก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมทำงานเต็มระบบแล้วก็การทำงานก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ